เหนื่อยมากทุกคน เดินแต่เช้าเช้า
ตื่นเช้าแล้วไม่ทำไมไม่ไปโรงเรียน
Mamma, vad heter byn?
จำไม่เคยได้ใช่ปะ
ผมไม่จำได้
ไปกี่โมงเลิกไอเข้าเรียนกี่โมง
อ่าสาย
เข้าเรียนสาย
อือฮึก็เดินเช้า
ตื่นเช้ามาทำไม
ไม่รู้ก็ต้องอยู่กับแม่แล้วก็ฟังเพลง
ต้องอยู่กับแม่ฟังเพลง เอ้ยอะไรนั่นน่ะ
Det här är min.
Nej. Mamma tog min.
Det här är min.
ใช่ของน้อง
Det var
อายองเอาไปใส่
mamma.
ช่วยแม่เหรอ
Han alltid, ja, ต้องช่วยแม่ครับแม่จุเป็นหวัดแต่มาช่วยแม่ได้
เออ เป็นหวัดช่วยได้
Bara för att kameran är på så det räcker det.
อืม อืม
Vadå?
Bara för att kameran är på.
Jag jobbar ju innan.
อืมเป็นหวัดใกล้หายแล้วนี่แม็ก
Nej.
ยังไม่หาย
Nej.
เป็นหวัดไหนหน้าระยายเสีย
Ja.
เออ
Kolla här vad jag menar. Du är ingenting. Du är så kläder med mig.
อืม อืมหยองแล้วไม่ช่วยน้องอ่ะลูก
Wow.
ช่วยแล้ว
อืม
Nej ไม่ใช่ทุกคนอเล็กยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แม่ทำ อันนี้แม่ทำ
อเล็กโกหกทุกคน
เหรออเล็กทำไมต้องโกหกทุกคน
På Emelie.
ฮะ
På Emelie.
อิ่ม
คืออะไร
เคแมทธิวอิ่มด้วยแต่ว่าแมทธิว
เออ
ช่วยแม่
Du inte ens ätit min lecka.
เออ เดี๋ยวเราจะไปร้านเอเชียร้านนี้นะคะทุกคน AM ทักทายกันวันศุกร์อากาศแบบนี้หิมะละลายหมดแล้ว คือปีนี้ไม่มีหิมะเลยทุกคน <laughs> นานมากแล้วทุกคนทักทายกันนะ นานมากแล้วที่ไม่ได้มาร้านเอเชียก็ประมาณ น่าจะ3 เดือนตั้งแต่เดือน9อ่ะทุกคนจนถึงเดือน12อ่ะ <laughs> เพิ่งจะได้มา นั่นแหละ ไม่ต้องห่วงนะ แม่มาเองจัดหนักตลอด <laughs> คือในช่วง3 เดือนนี้ก็คือเก็บตังค์ไว้ซื้อ ไว้ซื้อถ้าตัวเอง มาด้วยตัวเองก็จะซื้อหนักไง ภายใน3 เดือนที่เรา <laughs> ไม่ได้มา เราก็เก็บทีละนิดละหน่อยใช่ไหมทุกคน เพื่อจะมาซื้อวันนี้ <laughs> แม่มาเองก็เลยจะจัดหนักหน่อยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปร้านเอเชียกันเนาะนั่นแหละ ดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง
Ah, you have fashion bag too?
<laughs> Fashion bag เหรอ ฝรั่งคักแน่เด้อพี่น้อง
Pengar.
Bara en.
Ja,
อือฮึ
I don't want to show both of them at the same time. It's
อือฮึคักแน่เด้อนี่ เราอยู่ที่ร้านแล้วเนาะทุกคน อันนี้มาหิ้วเฉยๆเนี่ยไม่ได้จ่ายนะทุกคน มาหิ้วเฉยๆ มาช่วยหิ้ว
What?
<laughs> Komma och bära. <laughs>
In Sweden we call it åsna, donkey.
โอ้ Donkey
Yes, donkey.
Åsna.
Yes.
Du är
Yes.
<laughs> คักแน่
And private driver. And
บะหมี่ก็มี บะหมี่นี่ค่ะ หลากหลายไปเดี๋ยวไปเอาของเลย ไป เดิน อ่ะ เอากุ้งพ่อ
Vad massor
เอากุ้งนะ
Ja. Jag kan visa dig var det ligger någonstans, jag som jag
Den stora.
handlar här ofta. 13-15 här.
Ja, ta en.
Det är större.
En.
195 eller 185? 195, jag skojar bara, det var ju den som var rätt. The door was the wrong way.
To.
Så.
En sån och en sån. กุ้งจากทุกคน แต่ละไซส์ราคาไม่เท่ากันนะ อันนี้195อันนี้185ได้กุ้งแล้ว
Taggeko.
Gå vidare.
Taggeko.
ได้กุ้งแล้ว ก็มามีพวกปลาหมึกเนาะ ปลาทู อยากได้ปลา อันนี้คือปลา โอเค เราเอาตัวนี้ อะไรพ่อ
Kurobuta? Vad är det? Vad är det? Pork?
หมูดำอ๋อหมูเดสโตหมูดำ
Ja, svartgris.
อ๋อ
Aha. Of course, when you barbecue the pig, it's get done.
เยอะ
Yeah. Is that wrong?
<laughs> เดี๋ยวเอาลูกชิ้นพ่อ
Wrong?
เอาลูกชิ้น ไหน
Yes.
เดี๋ยวเก็บไฟ โอเค เอาลูกชิ้นนะ ลูกชิ้น นี้ อ่ะ พอ
Aha, okej.
Fish ball fish ball ใช่ไหม Kan du läsa först?
Vad dyrt då?
อ๋อ Fish ball
Den här är växtfrukt.
อ๋อนี่ปลา
Nej, det var ju squid.
อ๋อ
Ja.
แพงมากทุกคน เอาอะไรดี นี่
Bara kort och
พริก
dyra.
สด
Jävlar.
ไหนบิลลี่
Jo.
Den samma pris.
Det var för.
เดี๋ยวกำมัน
Jo, ja, det var det. Ja.
อันนี้เป็นมะละกอทุกคน เลือกได้เลยนะ กิโลละ132โครน ก็กะปริมาณเอาแล้วกันเนาะ ว่ามันกรี นี่ลูกใหญ่หน่อยก็แพงหน่อยเนาะ ใหญ่หน่อยก็แพงหน่อย ไม่เป็นไร ก็สัมมา
Nej, men se. Det var svartvit.
ลำไยก็มีทุกคน ลำไย ขนุน
Heter frukten det?
อ๋อลำไยเถอะ
Dragon fruit?
อ๋อ
Ja.
ลำไย โอ้อันนี้เป็นมะม่วง สองลูก103โครน
Money?
มะม่วง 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 มาม่าเกาหลีรสต่างๆทุกคน อันนี้ที่ รสนี้กินเป็นประจำนะ ถูกมากเลยทุกคน
Ja, men då det är 50,
64 โครน ก็ขายย่อยเขาก็ขายแพงนะ
52. Eller 25.
ใช่
Inte 52.
ดูถูกๆเลย ครกเราไม่ต้องหอบหิ้วมาทุกคน มีขายทุกไซส์ ครกหินก็มีนี่ เห็นไหม เราไม่ต้องหิ้วมาจากเมืองไทยนะ
Sex flaskor för 30.
อะไรอะ
Det här är fyra för 36. Ja, men
Sexpack
där borta finns en annan sort. Alltså en annan modell. Om du kan, ja, men det tar, vi kan kolla vad det var först, några billigare.
Dutch Mill
Ja. Det här är.
มันตลกพอเชลลี่เหรอ
Ja, det var en annan där borta.
ผล พริกแห้งครึ่งกิโล 95 โครน
För 500 gram.
โอเคอยู่นะ
Vad heter det? Kung kilo?
ครึ่งกิโล
En halv kilo.
Halv kilo
Ja.
<laughs> บอกแล้วอย่าให้แม่มา <laughs> จ่ายเองเจ็บเอง
Vi pack the donkey full, ja?
<laughs> <laughs> โอ้ยพี่น้อง น่านะ ไปเบิ้ง โอเคทุกคน ออกจากร้านแล้วนะ
Yeah, stop being donkey. Now private driver. Yes, I mix a little bit. I'm hasip hasip.
<laughs> ทุกคนได้ซองถงข้างหลังพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเฮาได้อีหยังแน่จริงๆก็ซื้ออีหยังเดิมๆเนาะจ้ะแต่ว่าซื้อแบบเยอะๆนะจ้ะทุกคนเพราะว่า3 เดือนแล้วบ่ได้มาเนาะก็ ประมาณนั้นจ้ะแต่ว่าพวกผักอีหยังต่างๆน่ะป้าป๋าเราซื้อ เราแวะซื้อให้ระหว่างเดือนได้จังซี่นะจ้ะแต่ว่าพวกเป็นพวกของแห้งพวกอีหยังที่เฮาต้องการแบบว่าตุนๆไว้จังซี่เฮาต้องมาเบิ่งเองจังซี่นะจ้ะทุกคน3 เดือนก็สิแบบว่ามาเทื่อนึงก็สิได้เยอะแน่เนาะทุกคนเนาะ จริง <laughs> จริงๆอ่ะร้านที่อยู่นี่จ้ะก็ห่างจาก ประมาณ Hur länge vi kör här?
Komma hit.
อ๋อ
30,
35
30-35 minuter. Ja, cirka.
30 35 นาทีจ้ะ จากอุปซอลามาที่ รูเซนเบิร์ก
Rosersberg.
รูเชสบาร์
Rosersberg.
รูเชสบาร์
Ja.
อ๋อ รูเชสบาร์ประมาณ30 35 นาทีเนาะจ้ะก็ ร้านชื่อว่า AM Cash
AM Cash and Carry.
AM Cash Carry เนาะจ้ะทุกคนจ้าก็ ร้านใหญ่จ้ะตามที่เห็นร้านใหญ่แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ซื้อผักอีหยังเยอะแยะเนาะจ้ะเพราะว่ามันก็มีแบบ วันศุกร์แล้วผักเพิ่นก็สิแบบ เพราะว่าของมันสิลงประมาณวันอังคารวันพุธเนาะจ้ะผักที่ซื้อมาก็ ผักที่อยู่นี่ก็มันเริ่มแบบมันเริ่มอันเหี่ยวแล้วจังซี่นะจ้ะแต่ว่าบางอย่างก็ยังสดอยู่เฮาก็เลือกเอาจังซี่นะจ้ะก็เลยบ่ได้ผักมาหลายเนาะจ้ะทุกคนจ๋าก็เดี๋ยวเฮาไปเปิดถงอยู่บ้านเนาะจ้ะว่าได้อีหยังมาแน่เนาะทุกคนหั่นละ ไปเลย ทุกคน เดี๋ยวไปรับอเล็กที่โรงเรียนเลยเนาะออกจากร้านเอเชียก็ไปรับอเล็กที่โรงเรียนเลย เพราะว่าอเล็กบอกว่า พอดีจะขับรถกลับบ้านแล้วใช่ไหมอเล็กบอกว่าเลิกเรียนแล้วครับว่าสันก็เลยแบบว่าโอเคโอเคอยู่หันละเดี๋ยวสิไปรับอยู่โรงเรียนว่าสัน เพิ่นก็สิออกมาถ่าแล้วจ้ะมาถึงโรงเรียนแล้วเนาะเดี๋ยวไปรับอเล็กกันจ้ะ
Det lika att stanna.
ฮัลโหล
Hello.
หนาวปะ แม่บอกให้ยืนรอในโรงเรียน
Va?
Du har stått inne i skolan och väntat på det.
Nej.
ถอดเสื้อ ออก
Har du stått ute hela tiden?
Nej, men jag gick ju till bussen.
เย้กลับมาแล้วทุกคน ได้2ถุงเลยไปร้านเอเชียมาวันนี้เนาะ ใครสั่งซื้ออะไร สั่งซื้ออะไรแม่
ไมโล
ไมโล สั่งซื้อนมไมโล มาดูว่าจะได้หรือเปล่าไมโล คิดว่าได้หรือเปล่า
ครับ
โอเคจ้ะ <laughs> ตามที่บอกเนาะคนอันนี้คือ3 เดือนแล้วนะก็คือ จัดมา2ถุงเลยจ้ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างเนาะ
ครับ
รู้ชื่อมันไหมนี่
โอ้ผักบุ้งไหนอยู่ไหน Parsley
Parsley
Är det persilja?
อันนี้ parsley ไทยเป็นอย่างนี้ก็คือผักชีฝรั่งของไทยเป็นอย่างนี้ทุกคน
อือฮึ
ใบกะเพราได้ผักมา2อย่าง <laughs> ได้มะละกอ1ลูก
ได้พริกสด
พริกสดอันนี้ กิโล หรือว่าแพ็คหนึ่ง น่าจะแพ็คเนี้ย137
อือฮึ
137 โครน50แพ็คเนี้ยก็คือครึ่งกิโลจากทุกคนพริกสดเนาะนี่
เออ พริกสด
แบบนี้เลยนี่ พริกสด
พริกแห้ง
โอ้โห
ทอดจาก
พริกแห้งทุกคน
อืมพริกแห้ง
อันนี้500 กรัม
อืมตำส้มตำ
ครึ่งกิโล เอามา
อือฮึ
ทำพริกป่นด้วยแล้วก็ไว้ทำอย่างอื่นหมายถึงทำส้มตำทำอะไรได้เยอะแยะทำยำอะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
ครึ่งกิโล
อืมครับ
เส้นขนมจีน
โอ้เส้นขนมจีนนะให้ทุกคนดู
2 แพ็ค
โอ้เส้นขนมจีน อันนี้อะไร
วุ้นเส้น
อันนี้วุ้นเส้น
อือฮึ
อันนี้น่าจะ กี่ห่อนะซื้อห่อใหญ่มาเลย10 ซอง
อือฮึ
นี่10 ซอง ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ทุกคนนั่นแหละ อ่ะต่อครับลูก
นี่เป็น
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว
น่าจะใช่น้ำตาลมะพร้าวครับนี่ โอเค
โอเคเลย
อันนี้เป็นเพสต่างๆเนาะทุกคน โอ้ย แบบ ซื้อของโลโบอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะทุกคนแต่ว่าเรากินเป็นประจำคือกินหลายยี่ห้อมากแต่ว่ายี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อเนี้ยอร่อยเนาะทุกคนเนาะก็เลยโฆษณาให้เขาหน่อยเนาะ
อือฮึ
นี่ซื้อมาหลายอย่างเลยเนาะทุกคน
ครับ
นี่
Det här är sista. Den är sista.
ผงก๋วยเตี๋ยวหมู นี่
ของก๋วยเตี๋ยว
ผงก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ผงทำก๋วยเตี๋ยวหมูสำเร็จรูปเราต้องพึ่งนะทุกคน
พงหมูแดง
ผงหมูแดงแม่ว่ามี3เอาออกมาแล้วเนี่ย
อืม
ผงหมูแดง
ได้อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นตั้งฉ่าย
อืม
ใช่ไหม น่าจะเป็นตั้งฉ่ายที่เรากินกับก๋วยเตี๋ยวไงทุกคน
ครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้
โอ้ โห
อันนี้เป็นปลาร้า
หาปลาร้าของน้องเต๋าไม่มีเลยน้องเต๋าไปไหนเนาะน้องเต๋าทำไมไม่มีน้ำปลาร้าของน้องเต๋าก็คือไปได้ยี่ห้อนี้มาทุกคนเราจะลองกินว่ามันเป็นยังไงจะอร่อยไหมสู้ของน้องเต๋าได้หรือเปล่า
นมไมโล
อันนี้คือ <laughs> โฆษณาให้น้องเต๋าเลยนะเพราะว่าน้ำปลาร้าแซ่บอินเตอร์มหาสารคามของเขาน่ะอร่อยจริงทุกคน
นมไมโล
อืม
นมไมโล
ได้
ได้2กล่อง
โอ้
อันนี้ให้เปิดเอาเปิดให้ ทุกคนดู
Oh my god, the people! Oh my god.
อันนี้เป็นเจเล่เหมือนเป็นเจลลี่อ่ะเป็นเยลลี่อ่ะ
Am I some people?
มันเหมือนปีโป้อะครับ
Oh
นี่
my god, saknar du inte people?
เหมือนไหมหรือว่าเป็นน้ำส้มหรือเป็นยังไง
เหมือน ในเจลลี่
เจลลี่
Mhm.
นี่ซื้อแพ็คใหญ่มาเลย อันนี้เป็นส้มนี่เนาะ
ครับ
แล้วก็มีอันนี้เปิดให้ทุกคนดูข้างในเป็นยังไงครับ
Men vänta, är det jelly eller vad namn som? På vad min lat?
น่าจะเป็นน้ำส้มนี่น้ำส้ม
Nej.
อ๋อมันเป็นน้ำส้มนั่นแหละ
ครับ โอเค
ไม่เป็นไรเราลองกินของไทยดู
ไม่เป็นไร ครับ อือฮึ
โอ้
Sånn.
ได้ปะ
Nej.
Men vänta på mig.
นั่นตะเปิดเขารออันนี้ไงทุกคน เพราะอันนี้เป็นเหมือนน้ำอันนี้เหมือนกัน
อันนี้สตรอเบอรี่อันนี้ดรู
อันนี้ druva
ดรัว
องุ่น องุ่น
องุ่นแล้วมีสีเขียว
อือฮึ
Man ska egentlig drikke fra den, men man bare spiser den.
หรือแมทธิวเอาไปใส่ตู้แข็งแล้วให้มันเป็นน้ำแข็งเป็นเหมือน อีสน่ะมันก็จะแซ่บคือกันเด้อ
ครับ
แล้วซื้อนมอันนี้มาให้ด้วย Dutch Mill
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นเพสจ้ะ
เอ
ซื้อมาให้อาหยอง <laughs> นี่ จะกินปะกินก็กิน
Ja. Jegกิน
อันนี้แผ่นปอเปี๊ยะจ้า
อือฮึ
น้ำกระเทียมดอง เต้าหู้ปลา
ฮิฮิ
ดูเต้าหู้ปลา
Lekker.
แม่ซื้อมาม่ามาแบบเป็นห่อใหญ่เห็นไหม ห่อใหญ่
Oh my god. Herregud.
นี่
โอ
มาม่าห่อใหญ่
้
Wow.
นี่
มันจะอร่อยดับเบิล
อันนี้มาม่าเกาหลีที่แม่ชอบเนาะ น้ำมะขาม
น้ำค้าม ปลาตู
นะปลาสลิดทุกคน
ปลาสลิด
นี่ปลาสลิดมีไข่ด้วยเนาะ
อือฮึ
แต่ว่าจริงๆมีไข่แค่2ตัวตัวนี้ก็ไม่มีแล้วเนี่ย
อือฮึ
โอเค กุ้ง1 กิโล
กุ้ง
อันนี้ไซส์16 20แล้วก็มีไซส์13 15ซื้อมา2ไซส์ทุกคน
อือฮึ
นี่เอาออกมาให้หมดลูกออกมาให้หมด เอ้าอันนี้แม่ซื้อมา2นะ
อืม
อยู่ในกระเป๋าแม่หรือเปล่า
Kanske.
เดี๋ยวไปดู
อืม
ไปเอาแผ่นเกี๊ยวมามันอยู่ในกระเป๋านี่ซื้อมา2ทุกคน
อือฮึ
นี่
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา2ถุง
อือฮึ
ลูกชิ้นปลาหมึกทอด1ถุง
ครับ
ลูกชิ้นกุ้ง1ถุง
เต้าหู้ปลา
ไอ้นี่เต้าหู้ปลา
อือฮึ
ยี่ห้อนี้ไม่มีทุกคนก็เลยได้แบบนี้มา
ครับ
ก็โอเค
ก็โอเค
อยู่ เพราะว่า
โอ้ทุกคน
แบบไหนก็ได้ก็น่าจะอร่อยเหมือนกัน
เต็มทุกคน
ทุกคน ทั้งหมดนี้
Wow. Wow.
จะบอกว่า มาใกล้ๆไหมเอามาใกล้ๆ
<laughs> ดูก่อน
เอามาใกล้ๆได้ไมโล2กล่อง
ครับขอบคุณครับ
ได้ดัชมิลคือไมโลมันไม่มีแบบเป็นแพ็คสีไงทุกคนมันมีแบบอันนี้
อือฮึ
นี่ ก็ ทุกคนทั้งหมดนี้นะ ให้ทายว่าเท่าไหร่ แม่จ่ายไปเท่าไหร่ดิ
1,200
1,200ใช่ไหมคิดว่าใช่ปะ 1,914 โครน เดี๋ยวจะเขียนเป็นเงินไทยให้นะทุกคนก็คือ ของแห้งทั้งหลายที่เป็นพวก ของแห้งพวกนี้หรือว่าพวกนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณเป็นเดือนเดือนเนาะทุกคนเพราะว่าเราซื้อแบบแพ็คใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะ
อือฮึ
อย่างนี้ ก็ ถามว่าคุ้มไหมไปงวดนี้ก็คุ้มนะทุกคนแต่ของมันก็แพงขึ้นเยอะเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาก็คือมันแพงอยู่แล้วไงอย่างเช่นพวกกุ้งเงี้ยแล้วก็พวกลูกชิ้นอย่างเงี้ยคือแพงจริงๆแพงจริงๆทุกคน อย่างเงี้ย4ตัวก็แพงนะ อันนี้4ตัวนะปลาสลิดแพงมากเหมือนกันนะแต่โอเคนะทุกคนก็คือไม่ได้ว่าอะไรนะทุกคนก็คือ ถ้าเราคิดถึงเงินตอนนี้ก็คือมันโอเคเลยนะสำหรับตรงนี้1,914 โครนทุกคนนั่นแหละก็ได้ขนมมาให้ ไม่ใช่ขนมเป็นเครื่องดื่ม มาให้อาเขียบกับอาหยอง2คน
ครับ
นั่นแหละจากอะดนดนเทือเนาะจ้ะบ่เป็นหยังจ้ะทุกคนดนดนเทือบ่เป็นหยังเฮาก็ได้แบบคุ้มๆเนาะจ้ะทุกคนหั่นละขอบคุณที่แวะทักทายคลิปนี้เนาะจ้ะไปเบิ่งการช้อปปิ้งร้านเอเชียนำกันเนาะจ้ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายของเพิ่นหลายเนาะจ้ะถ่ายนิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะทุกคนก็เกรงใจเพิ่นนำเนาะ เราไปใส่ตู้ อันนี้กุ้ง
ปลาหูปลา
หมดยัง
ครับ อ่างยอง ถ้วยแม่เก็บ อือฮึอือฮึ อย่างนี้ทุกคน
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ไม่ต้องฝืน
อย่างนี้
เน็ตเน็ตเน็ตเบกทูดาเน็ตอะ
เนี่ย aha Kan man det kan lägga ner första. อย่างนี้ทุกคน ว้าว
เนี่ยอันนั้นน้ำตาลเอาขึ้นเลย
อย่างนี้
อันนั้นออกมาเพื่อไม่ถือ
ยังไงอะ
เอาทำไมมันลงไปอย่างนั้นนะมันไม่
ได้ไหมลง <laughs> อย่างนี้อย่างนี้ทุกคน
ข้างล่างไม่ได้เลย
<laughs> ได้ครับ
ใส่ยังไง
อย่างนี้
ไปเอามาอีก
ว้าว
ครึ่งกิโลนี้ได้เยอะนะทุกคน
ครับ
ต้องตากให้แห้งนิดนึงก่อนที่เราจะจัดเก็บเนาะเพราะว่านี่เขามีความชื้นไง โอเคจ้าทุกคน นี่